โอ้ ของแท้ตัวนี้ ว้าว โอ้ ของแท้ตัวนี้
หน้าผากโดนอะไร
ต่อต่อยขอรับ
นานยัง
ผึ้งต่อยขอรับ
ตกลงอะไรต่อยมึงเนี่ย
ต่อต่อยขอรับผึ้งต่อยขอรับ
มันผึ้งหรือต่อต่อยมึงเนี่ย
ต่อขอรับ
ต่อยนานยัง
ผึ้งต่อยขอรับ
มึงพูดวกไปเวียนมาเนี่ยต่อหรือผึ้ง
ตกลงอะไรต่อยมึงเนี่ย
ต่อต่อยขอรับ
เมื่อไหร่
ผึ้งต่อยขอรับ
ครับ
มึงพูดวกไปเวียนมาเนี่ยต่อหรือผึ้ง
ผึ้งต่อย